รถเร็วนะครับผมกรุงเทพเด่นชัยนะฮะวันนี้ล่าช้ามา 28 นาทีนะครับผมเข้าจอดบางซื่อ สองทุ่ม 58 นาทีนะฮะ
ผู้โดยสารรอขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ
ก็รถเร็วเด่นชัยจะไม่ยาวเท่าไหร่นะทุกคนนะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่107กรุงเทพเด่นชัยมีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วที่107กรุงเทพเด่นชัย นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, the train on platform to train number 107 from Bangkok to Denchai. Thank you. ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารที่โดยสารมากับขบวนรถห้ามใช้บันไดทางขึ้นลงเป็นที่โดยสาร เพราะอาจเกิดอันตรายพลัดตกลงมาในขณะขบวนรถวิ่งได้ค่ะ
ข้างหลังมันจะเห็นพลุนะฮะ อันน่า ถึงจะซูมได้ไม่ไกลแต่ก็เห็นนะฮะ
สารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วที่133กรุงเทพ-หนองคาย มีตั๋วโดยสารแล้วรอการโดยสารในชานชาลาที่1ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับอยุธยาชุมทางบ้านภาชี สระบุรีชุมทางแก่งคอย ลำนารายณ์บำเหน็จนรงค์จตุรัสบ้านเหลื่อมชุมทางบัวใหญ่หนองบัวลายเมืองพลบ้านไผ่ ขอนแก่นน้ำพองเขาสวนกวางกุมภาวาปีอุดรธานีปลายทางสถานีหนองคาย มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ในชานชาลาที่1อีกสักครู่ขบวนรถเร็วที่133กรุงเทพ-หนองคายจะเข้าเทียบในชานชาลาที่1ค่ะ ก่อนผู้โดยสารขึ้นขบวนรถควรดูตั๋วโดยสารดูคันที่ดูเลขที่นั่งดูป้ายข้างรถ สัมภาระที่นำติดตัวมาอย่าหลงลืมนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ผู้โดยสารท่านใดไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสอบถามเจ้าหน้าที่หรือรปภ.ได้ทุกนายผู้โดยสารท่านใดไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสอบถามเจ้าหน้าที่หรือรปภ.ได้ทุกนายค่ะ
ในชานชาลาที่ 4 นะครับ ก็จะมีขบวนรถไฟวิ่งนะฮะ อ๋อ102นะ ก็ขบวนนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ สามทุ่ม 6 นาที รถเร็วนะครับผม102นะฮะ
Please check your belongings before leaving the train.
ชั้นหนึ่งนะครับผมรถ เร็ว 133
Thank you. ในชานชาลาที่1ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
วันนี้
อีกสักครู่จะมีขบวนรถ เร็วที่133กรุงเทพหนองคายจะเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่1ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ในเวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถเร็วที่107ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานีเด่นชัย Connect บางเขน Station. Thank you.
ก็เป็น รถเร็ว107นะฮะกรุงเทพเด่นชัย ก็ สามทุ่ม 8 นาทีนะครับ สามทุ่ม 8 นาที
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่1เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่1ระมัดระวัง อันตรายด้วยนะคะ ขบวนรถเร็วที่133กรุงเทพหนองคายเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่1ถอยพ้นเส้นเหลืองด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ
ก็ขบวนสุดท้ายของเราในวันนี้นะเราจะถ่ายแค่ขบวน133นะทุกคนนะ ก็ขบวน133ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวเพราะว่ามาดึกมาก แล้วผมก็ต้องกลับสมุทรปราการมันก็ไกลนะฮะ นานๆที่จะถ่ายขบวนนี้ เมื่อก่อนโควิดนะผมเดินทางกับขบวนนี้ประมาณ 3-4 รอบใน1ปีนะทุกคนนะ ไปบ่อยมากอุดรหนองคายอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเป็นขบวนหนึ่งที่มีช่วงเวลาตรงที่แบบ เลิกงานมาเราก็ไม่ต้องรีบอะ ค่อยๆมาปุ๊บมาถึงทุ่มครึ่ง สองทุ่มเราก็ยังมีเวลาเตรียมตัวขึ้นขบวนรถนะฮะ ก็ขบวนจะ ค่อยๆเคลื่อนเข้าจอดที่ชานชาลาที่1นะฮะ เนื่องจากว่าชานชาลาที่1เนี่ย ผู้โดยสารข้ามมาซื้อตั๋วกันค่อนข้างเยอะนะฮะ รู้จักเป็นอันสตอมนะฮะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
4221นะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่133กรุงเทพ-หนองคาย มีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระอาจเกิดอันตรายพลัดตกลงมาในขณะขบวนรถวิ่งได้ค่ะ
ก็จะใช้เวลาในการขนสัมภาระนิดนึงนะฮะ แล้วสายเนี้ย
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่133กรุงเทพ-หนองคาย
สัมภาระเยอะมาก
มีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
อันสตอมนะครับผม 4116
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานีหนองคายค่ะ Next stop บางเขน Station Thank you.
รถเร็วหลอก33รถเร็ว133นะครับผม ตอนนี้ 3 ทุ่ม 19 นาที ขบวนสุดท้ายของสายอีสานเหนือนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างโล่งเลยนะฮะ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ผมก็จะกลับบ้านแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้ว